หมอได้รับแจ้งว่ามีคุณยายช้างวัย 70 ปี ขาหลังอ่อนแรงจนยืนไม่ไหว ตอนนี้ล้มตัวนอนและไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ค่ะ เมื่อหมอมาถึงหมอก็เจอกับคุณยายที่นั่งพับขาหลังอยู่แบบนี้ พี่ควานแจ้งว่าคุณยายนั่งท่านี้มา 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ พยายามช่วยกันดันให้ลุกขึ้น แต่ก็ไม่สามารถลุกได้ ยิ่งตอนนี้คุณยายก็อ่อนแรงลงมากๆ หมอรีบเตรียมยาเพื่อที่จะเปิดเส้นให้ยาแล้วก็น้ำเกลือก่อนเลยค่ะรวมถึงได้มีการเรียกรถแมคโครเพื่อเตรียมมายกคุณยาย เพราะหมอคิดว่าขาของคุณยายอ่อนแรงเกินไปที่จะสามารถลุกยืนด้วยตัวเองได้ และถ้านอนแบบนี้จะทำให้คุณยายหายใจลำบาก มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ตลอดเวลาค่ะ คุณยายนอนทับหางของตัวเองจนเป็นแผล หมอเลยคุยวางแผนกับพี่ควานว่าก่อนที่รถแมคโครจะมายก เราอาจจะต้องช่วยกันทำให้คุณยายเนี่ยล้มตัวนอนในท่าตะแคงให้ได้ เพราะคือท่านอนปกติของช้าง ทุกคนก็เลยช่วยกันดึงให้คุณยายล้มตัวนอนลงไปค่ะ ซึ่งก็ไม่เป็นผล เพราะว่าคุณยายเนี่ยใช้ขาหน้าดันไว้ค่ะ ไม่ยอมล้มตัวนอนเลย ความหวังเดียวของเราตอนนี้ก็คือรถแมคโครแล้วค่ะ ระหว่างที่รอรถ หมอก็ให้น้ำเกลือแล้วก็ให้ยาไปเรื่อยๆ คุณยายก็เลยดูมีแรงขึ้นค่ะ พยายามที่จะยกพยุงตัวเองขึ้นมา พี่ควานก็เอากล้วยสุกให้คุณยายกินนะคะ เพื่อเพิ่มพลัง หมอต้องให้ยากันช็อกอยู่ตลอดเวลานะคะ
Okay.
เพราะว่าคุณยายเนี่ยมีโอกาสไปได้ทุกเมื่อเลย และแล้วรถยกก็มาถึงแล้วค่ะ โดยครั้งนี้รถต้องลงมาทางเขาแบบนี้เลยค่ะ ถึงจะสามารถเข้ามาถึงตัวช้างได้ ซึ่งปัญหาใหญ่ก็เกิดแล้วค่ะ เรามีสายเบลยกช้างเพียงเส้นเดียว ซึ่งเป็นเส้นที่พี่เจ้าของแมคโครนำมาให้ งานยากก็เลยเกิดขึ้นค่ะเพราะปกติต้องมีสายยกอย่างน้อย2เส้น ประคองทั้งขาหน้าขาหลัง ถึงจะสามารถยกช้างให้ยืนได้ ตอนแรกเราก็ใช้ปะเส้นเดียวยกดูก่อน ปรากฏว่ายกไม่ได้ค่ะ คุณยายไม่มีแรงเลย ก็เลยไปหาเพิ่มอีกเส้น รอบนี้ก็จะประคองขาหน้าขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นก็จะใช้สายยกอีกเส้น ยกบริเวณลำตัวช่วงหลัง คุณยายก็เลยร้องด้วยความเจ็บปวดและตกใจอีกครั้ง และในที่สุดเราก็สามารถยกคุณยายขึ้นมายืนได้อีกครั้งค่ะ ยกพยุงตัวสักพักคุณยายก็เริ่มตั้งขาได้ทั้ง4ขา และหมอก็ยังให้รถแมคโครพยุงไว้ก่อน ให้ขาคุณยายมีแรงมากกว่านี้ก่อนค่ะ
Okay.
คุณยายนั่งทับหางแล้วก็ขาหลังของตัวเอง ทำให้บริเวณนั้นเป็นแผลถลอก การที่คุณยายสามารถยืนได้ในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์มากค่ะ เพราะตอนที่คุณยายนอนอยู่ท่านั้น จะมีบางช่วงที่คุณยายหอบเหนื่อย คล้ายว่าจะหายใจลำบาก ปากซีดขาว เหมือนพร้อมที่จะไปได้ตลอดเวลาเลย และหมอก็ยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถหารถแมคโครได้หรือเปล่า ต้องขอบคุณภูเก็ตแทรคเตอร์เซอร์วิสหรือว่าพี่การนะคะ ที่นำรถแมคโครมายกคุณยายให้ฟรี ไม่คิดเงินสักบาทเลย เมื่อคุณยายเริ่มพยุงตัวได้ดีขึ้น หมอก็ทำการเปิดเส้นเพื่อที่จะให้น้ำเกลือต่อค่ะ เพื่อประคองไม่ให้คุณยายอ่อนแรงไปมากกว่านี้ ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มแล้วนะคะ หมอกับพี่ควานเนี่ยก็เฝ้าให้น้ำเกลือกันไปเรื่อยๆค่ะ คุณยายเนี่ยก็เริ่มพยุงตัวแล้วก็ยืนได้ดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากให้น้ำเกลือไปสักพัก คุณยายก็เริ่มหยิบของกินขึ้นมากินค่ะ ก็จะกินเป็นพวกกล้วยสุกนะคะ แล้วก็ต้นสับปะรด การที่คุณยายกินได้เนี่ยก็แสดงว่าอาการปวดเริ่มทุเลาลงแล้วค่ะ ซึ่งเห็นคุณยายกินได้แบบนี้ หมอก็เลยทำการถอดสายน้ำเกลือให้คุณยายไปพักผ่อนค่ะ พักผ่อนในที่นี้ก็คงยังประคองคุณยายไว้กับรถแมคโครอยู่นะคะ โดยคืนนี้คาดว่าจะประคองไว้ทั้งคืนค่ะ พรุ่งนี้ค่อยดูอาการกันอีกรอบ เช้าวันต่อมาคุณยายก็ร่าเริงเปลี่ยนเป็นคนละเชือกเลยค่ะ ไม่ต้องใช้แมคโครพยุงแล้ว คุณยายสามารถเดินขึ้นมาด้านบน แล้วก็อยู่รวมกับเพื่อนๆได้แล้ว รถแมคโครก็เลยได้เดินทางกลับค่ะ หมอดีใจที่คุณยายสามารถลุกยืนได้อีกครั้งนะคะ
สนใจสนับสนุนการรักษาช้างป่วย อุดหนุนเสื้อและหมวกที่ทางเพจจำหน่ายได้นะคะ ขอบคุณที่ทำให้เราได้รักษาช้างฟรีต่อไปค่ะ